เอ้าพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านของอ้ายสิงห์เพิ่นอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวแอนมาเมื่อเช้านี่เพิ่นก็ได้มุงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแม่นว่าตอนนี้ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วโซนที่อ่าทางบ่อนบ่าวสิงห์นอนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เสร็จสิ้นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอลุ้นมาหลายมื้อแล้วว่ามุงออกมาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแม่นว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังใส่คิ้วใส่หนวดให้แหละพี่น้องแบบว่าแต่งหน้าแต่งตาให้มันงามคันแม่นคนก็เว้าบ่ซี้ซะเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ลงมามุงแล้วก็ลงมาใส่หน้าต่างแล้วก็บานประตูก็น่าจะเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่าหรือว่ามื้ออื่นบ่เนาะ เดี๋ยวบ่าวแอนก็จะอัปเดตให้เบิ่งทุกสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดหลังจากที่แล้ว สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่าเพจแฟนเพจบ่าวแอนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านของอ้ายสิงห์เพิ่นอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อเช้านี่ก็เข้ามาแต่เช้าๆเลยหกโมงหกโมงครึ่งเนาะพี่น้องก็มาฮอดพี่อ่าหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้มุงหั้นแหละพี่น้องก็แบบว่าอยากมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งการมุงบ้านของอ้ายสิงห์เนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็รอลุ้นมาหลายมื้อแล้วก็เลยเดินทางมาแต่เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยมุงแล้วก็ซอยเล็กๆน้อยๆเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากนี้เพิ่นก็ได้มุงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะพี่น้องอันโซนที่บ่นอนก็ยังแต่โซนที่แบบว่าข้างหน้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็คือข้างหน้านี่เดี๋ยวบ่าวแอนก็อธิบายอีกก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจเนาะก็คือข้างหน้านี่ทางแม่เพชรเพิ่นก็บอกมาแล้วเนาะพี่น้องว่าเพิ่นน่ะจะเทปูนหรือว่าซีเมนต์ให้เพิ่นนั่นแหละอ่าโซนทางหน้าหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าให้เพิ่นดังฟืนดังไฟอยู่หั้นเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอาตะข่ายมาอ้อมบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ากว้างแล้วส่ำนี้คนคนเดียวอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าอ่าค่อนข้างจะให้มันสบายอยู่แบบเรียบง่าย แต่สำหรับบ่าวแอนบ่าวแอนคิดว่าส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าสุดๆแล้วส่ำนี้ก็บ่ได้แม่นว่าน้อยแต่ก็บ่แม่นว่าใหญ่พอดีเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเนาะพี่น้องก็บ่าวแอนก็อยากขอความคิดความเห็นจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกเนาะอ่าตอนนี้ก็ได้หลังจากที่แรกๆแม่ฝั่งไทยหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวแอนนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าเป็นจำนวนเงินอยู่ สองพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่นี่เฮือนซานนี่บ่าวแอนบ่ได้สมทบเนาะเพราะว่าเฮือนซานนี่แม่เพชรเพิ่นว่าแม่จะเฮ็ดเองเบิดเงินส่วนที่เหลือนำบ่าวแอนแม่เพิ่นเว้าว่าให้บ่าวแอนน่ะอ่าไว้ซื้ออุปกรณ์การขึ้นเฮือนของบ่าวสิงห์เพิ่นเนาะแต่ที่นี่ทางแม่อ่ ผู้ใจดีอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็เลยถามว่าลูกแอนเงินจำนวนที่เหลือถ้าว่าลูกบ่ได้สมทบหะให้ลูกอ่าไปซื้ออุปกรณ์ห้องน้ำหรือว่าซื้อท่อห้องน้ำมาปะให้เพิ่นได้บ่เนาะและแต่ที่นี่บ่าวแอนก็เลยจะทำตามจุดประสงค์ที่แม่เพิ่นบอกแหล้วเนาะพี่น้องเงินก็ สองพัน บาทเนาะแตกได้ก็ หนึ่งล้านสามแสนสามสิบสองพันกีบก็ยังอยู่ในธงบ่าวแอนนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยจะไปซื้อท่อน้ำมาให้เพิ่นหรือว่าท่อห้องน้ำอะไรนะพี่น้องเนาะ อ่าหลายๆคนก็ว่าเอาสี่ท่อก็พอแล้วบ่าวแอนเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะอาจจะได้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาอีกเด้อพี่น้องในคลิปนี้เพื่อบ่าวแอนจะไปอ่านคอมเมนต์ว่าบ่าวแอนว่ายังผิดแน่แล้วก็ออกความคิดความเห็นช่วยกันเนาะหลายๆคนออกความคิดความเห็นก็ใครกว่าตัวคนเดียวเนาะพี่น้องจึงได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องบ่าวแอนสิเข้าไปอ่านเอ้า เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาบ่าวแอนก็จะไปอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องซึ่งมื้อเช้านี่ก็อัปเดตไปแล้วตอนมุงบัดนี้หลังจากที่มุงแล้วว่าสิเป็นจังใดสิงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าท่านก็ไปเบิ่งกันเลย เอาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ด้านหลังกับมุง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งมามื้อเช้านี่ทางบ่าวแอนก็ได้ขึ้นไปจับซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะซึ่งแม่นว่าโอ้ตอนนี้ก็ แล้วแล้วก็เหลือแต่โซนทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ยามเที่ยงๆนี่อาจจะแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ห้ากับสิบโมงเนาะอ่าเที่ยงนี่อาจจะแล้วเพิ่นใส่คิ้วใส่หนวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องงามบาดนี้เนาะพี่น้องเฮ็ดอ่องต้องอยู่แบบกระทัดรัดเลยเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นมุงแล้วเพิ่นก็จะลงมาใส่หน้าต่างเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้เพิ่นใส่คิ้วก็แล้วแหละเดี๋ยวบ่าวแอนจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ย่างเบิ่งรอบๆก่อน นี่แหละเนาะพี่น้องโอ้ โซนทางบ่อนนอนนี่แล้วแหละงามเนาะพี่น้องงามๆใส่คิ้ว ตัดกันเนาะพี่น้องอ่านี่แหละ โอ้คักแล้วบาดนี้แล้วแล้วบาดนี้เนาะพี่น้อง เอ่อเพิ่นก็ใส่แนวมอบเรียบร้อยแถวเสานี่พี่น้อง แนมเบิ่งก็งาม สะอาดหูสะอาดตาพอดีเนาะพี่น้องเฮือนอยู่คนเดียวเฮาสิเฮ็ดใหญ่หลายมันก็ เว้าเรื่องเงินเรื่องคำหั้นแหละซำนี้ก็โอ้บ่แม่นว่าเบิดน้อยเด้อพี่น้องเบิดบักหลายๆนี่ได้นี่เด้เพิ่นใส่คิ้วใส่หนวดแล้วก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะพี่น้องบาดนี้ เออแต่งหน้าแต่งตาให้แล้วแล้วบาดนี้ เด้ๆอ่า ขั้นตอนสุดท้าย อ่าโตบ้านหลังที่บ่สิงนอนเนาะพี่น้องหลังจากนี้ก็พุ่นแหละ ลงมาใส่ตัวนั้นก็เสร็จสิ้นแล้วหั้นนี่ทางพ่อเพิ่นก็ทำขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ เออถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบต้องออกเลยนะ มุ้ยบ่อนติเลยงาม ทางแม่เพิ่นเลือกสีนี่ก็เลือกสีถูกเนาะพี่น้องเนาะเข้ากับอ่าธรรมชาติ อ่ามันเป็นสีฟ้าสีทะเลหั้นแหละพี่น้องเข้ากับก้อนเมฆแบบว่า เข้ากันหั้นนะพี่น้องเว้าง่ายๆก็ได้เออแล้วก็เอาสีนี่มาตัดก็โอ้คือว่าเข้ากันดี เนาะ งามงามงามนี่แหละ นี่สีตัดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวจะให้เบิ่งทางหน้าก่อนเนาะพี่น้องอ่าจะให้เบิ่งทุกสถานการณ์อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิดนะพี่น้องเอ้ยเออจากเบิ่งบ่อนใดก็หลังจากนั้นเพิ่นก็มุงทางนี้แล้วเพิ่นก็จะอัดบ่อนนี้เนาะพี่น้องบ่อนทานมันบ่อนให้เพิ่นสอดสังกะสีให้ให้แหละบ่สอดสังกะสีเข้าให้แล้วเนาะพี่น้องเออนี่ล่ะงามตอกออกแตกแอกคักเลยโอ้คักๆๆ เอฟ ซี เพิ่นก็รอลุ้นมาแต่โดนๆแล้วนะว่ายามใดเด้สิแล้วแล้วแหละเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้น่าจะเสร็จสิ้นเนาะการมุงเพิ่นใส่ขอบแล้วหั่นเด้หั่นเด้เนาะพี่น้องอืมเหลือแค่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวก็อัปเดตให้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเนาะพี่น้องก็คือน้ำสร้างเพิ่นก็นี่เด้บ่าวสิงเพิ่นก็ขุดอันขี้ตมมาป้านั่นนี่เนาะก็คือเพิ่นนี่มีอยู่กระซามเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีเด้กระซามก็มีแล้วก็ตัวนี้ก็มีเนาะอ่ากระถางดำนี่ก็มีอยู่อันบ่รองน้ำเนาะพี่น้องเนาะเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่โอ้บ่แอนซื้อมาให้ทางบ่าวสิงแหน่เพิ่นก็มีอยู่กระซามแล้วก็เอ๊ะบ่แม่นเนาะพี่น้องอันนี้ฮะกระทังเนาะพี่น้องพี่กระซามตัวนี้บ่แม่นว่าผิดเออคืออันนี้ก็บ่แซนเพิ่นก็สิทำการมุงเด้อพี่น้องทำการมุงให้มันห่มอ่ามุงแบบน้องบ้านน้องสายฝนนั่นแหละแบบบ้านน้องอาเบยบ้านไอ้แก้วนั่นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะมุงให้มันห่มเวลาที่ยวกก็สะดวกสบายบ่ได้แดดเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ผู้เพิ่นก็มาทั่งสร้างอีกเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาทั่งแล้วก็กินข้าวสามัคคีกันในนี่เนาะพี่น้องเออเบิ่งมุมไกลยังขึ้นเด้อพี่น้องบ้านนี้อันเด้โอ้คักๆๆๆเบิ่งมุมไกลให้งามนี่นะนี่อ่าโธ่คักอหลีพี่น้องเอ้ยงามงามงามถือว่างามคักหลายโอ้โธ่ย่างเบิ่งรอบๆเลยเนาะพี่น้องนี่แหละให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเนาะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นมุงแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะเออเบิ่งก่อนเนาะอ่านี่แหละเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดบันไดขึ้นสามขั้นเนาะพี่น้องโอ้โอ้โอ้อันนี้จะเป็นโซนข้างในเนาะพี่น้องระหว่างที่มุงแล้วเนาะก็ถือว่าคักๆเนาะพี่น้องเนาะน่าอยู่ขนาดโอ้คักๆเกลี้ยงไปลอยอยู่แฮ่งกลมกลืนกันเข้าไปเนาะพี่น้องเออใครกว่าแต่ก่อนหลายอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะให้บ่าวสิงทาสีเนาะพี่น้องเนาะพอแม่เพชรเพิ่นน่ะให้บ่าวแซนซื้อสีสแลกมาแล้วเนาะพี่น้องทาเบิดทุกเสานี่แหละนี่นี่นี่เพิ่นก็จะซื้อมาทาหน้าต่างนี่แหละนี่เด้ทาหน้าต่างสามใบเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้แน่แล้วก็ตัวนี้แน่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ที่ทาได้เพิ่นว่าให้ทาเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้ก็จะให้บ่าวสิงทาหลังจากที่มันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องก็จะปัดออกเบิดขี้ดินนี่ปัดออกแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาสีสแลกมาลงโอ้แดงอ่องต่องงามเลยตอนนี้ก็เหลือเพื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียว อ่านี่ถือว่ากว้างสามคูณสี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้จะเป็นข้างในเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งทุกมุมอืมคัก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 หลายพี่น้องเอ้ยเอ้าเดี๋ยวจะไปอัปเดตในระหว่างที่เพิ่นอ่าใส่คิ้วตัวนี้แล้วเพิ่นก็จะลงตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่แอนก็จะถ่ายเบิ่งเบิดเนาะพี่น้องก็บ่โดนดอกเพิ่นมุงอันนี้เพราะว่ามุงโลซิ่งเนาะพี่น้องเปิดใส่เปิดใส่ก็อีกบ่โดนก็แล้วเลยเนาะหลังจากที่เพิ่นมุงตัวนั้นแล้วเพิ่นก็สิลงมาใส่เป็นลมตัวนี้ได้พี่น้องเพราะว่ามื้อแลงนี่เพิ่นจะมุงหรือว่าตอนเที่ยงนี่แหละพอโซนน่ะแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วเรียบร้อยโซนตัวนั้นยังแต่โซนทางหน้าซื่อๆบาดนี้เนาะอ่าก็จะทำการใส่แป้นลมแป้นลมนี่แหละเนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเฮือนบ่สิ่งแล้วแน่นอนเนาะพี่น้องนี่แหละช่างเพิ่นก็กำลังทำการอันนี้ใส่เป็นลมมันเช็ดมันสิ้นเงียบเลยตอนนี้กำลังทาแป้งนะพี่น้องทาแป้งคันสติ๊กเป็นตัวนี้ใส่สติ๊กตัวนี้มันแล้วเลยกันใส่สติ๊กนะพี่น้องทาคิ้วทาหนวดถ้าเป็นคนก็ได้แต่งหน้ากำลังแต่งหน้าให้เพิ่นแต่งหน้าใส่สีห้องพืชมันแล้วเลยคนก็ได้รอรุ่นอีกมือแรงเนาะพี่น้องหลังจากที่แล้วนี่เม็ดเข้ากันก็นี่เลยคือถ่ายทางล่างกันเบิ่งอะไรมันก็จะงามกว่าตอนบ่ทันมุงแต่ที่มุงนี่แห้งโอ้คักคักคัก
ยิงมาแล้วแหละไล่มาเลยแล้วแหละ
อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่าไปฮอดไสฮอดไสแต่ละขั้นตอนให้เบิ่งเบิดทุกขั้นตอนพี่น้องน่ะกินเยอะก็เป็นอายุมันเหมือนมีเกียร์มีเกียร์ตื่นหนุ่มเลย
ยังเคยเห็นในคลิปอยู่เด้
บาดท้องเลย
ว่ามาแล้วยืนลงมาให้โมแล้วโมแล้วเปิดยิ้วแล้วมือขีดนะ
เออ เอาวีกีดบุรมตื่นหนุ่มตัวปดแล้วเนาะ
เห็นน้องแล้วหมอนะผมเปิดอีเกียร์แล้วมันเอามือขีด
หินเกียร์ เปิดหินเกียร์เนาะพี่น้องอันนี้โอ้ยกับหินเกียร์ตื่นอันนี้มันเป็นแค่
โอ้ ความตั้งใจมันเสียงแล้วมันเข่าลงอยู่เป็นอย่างนี้
ตะวันเนาะ แต่มีแนวยิงบ่ใช่ผมมีสวรรค์ไล่ซายมายิงเนาะพี่น้องอะไรปุ๊บปั๊บเลยนะ
ใช่แต่มีเครื่องพระราชทานแหม
อ่า
เออแล้วใส่ขาวเลยแล้วใส่พี่นัวเลยเข้าไปเลย
ครับ
เบิดเลยหนอดเก็บเลย
บ่พอบ่
โอ
อ๋อ้เขาซื้อมาบ่
อืม
โอ้ยเขาบ่เขาบ่
โลหนึ่ง
ซื้อมันเบิดได้ไดอันนั้นน่ะ
เป็นอะไร
อืมซื้อใหม่นะสามสิบพัน
ออกไปซื้อแล้วให้เอาเงินเอาเงินให้เพิ่นเอาไปซื้อสิ
โลเดียวนะครับ
มันปืดเลยเนาะเข้า
แต่ว่ารุ่นของมือนี่บ่จำรุ่นก่อน
เดียวกัน
โอ้ยจะว่าเดี๋ยวย่อหูจักโลดว่าว่ามันอ่อนมัน้แข็ง
โอ ยมันเฮ็ดมานะอันเดียวกันเบิด
น้ำหนักมันหนักกว่าวะ
โอ้ย
พวกนี้
ไมโซล่านี่บ่
เพิ่นก็ว่า
เออมันมันสีทางในมันผุด
จังหน่อยหมอนั่นซื้อมากกว่าดีหมอนี่ซื้อมากกว่าดีบัดสุดท้ายมาอันเดียวกัน
เออ ทำกันมาสุดท้ายมาเนาะ
โอ้โหจะเบิ่งลงเขตตีมันร้อยแปดสิบได้แผ่นหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ฮอดได้แผ่นหนึ่งร้อยสามสิบกว่า
มันก็ขึ้นน้ำขยับขึ้นไปนั่นตามนั่นเงินกัน
เงินไม่ได้ว่าเงินบาทมันขึ้นได้ได้เป็นบาทแต่เงินกีบมันแหละ
แล้วเราผลสุดท้ายมา
ไล่เป็นเงินบาท
ตายอันเดียว
คือเอาชื่อกันแล้วบ่จ๊ะ ชื่อกันกับหมู่อะ ไอ้เด็ก
บักอันนั้นเอามาบักตัวราคาดีๆเอามาก็มาใส่กันกับ เดียวกัน มันยังแข็งแต่ตัวสีนั่นเด้อแข็งมันเคลือบ มันเป็นสีเคลือบ
เออสีออกเคลือบ
ตัวอัน
ตัวเฮ็ดปลาล่มฮะ
ไม่ดูตัวเขาเอิ้นสีไม่ไม่ดูสีไม่อัน ไม่แต่ขาด
สีออกมันสีเหลืองสี
เดี๋ยวแดงๆครับบ่
เออนั่นน่ะเคลือบตัวนั้นเคลือบแข็งตัวนั้น
ทองทอง
อืม
มันเป็นน้ำเคลือบมันแต่ทางในมันอันเดียวกันเบิด
เป็นสีเคลือบเนาะ
อืม
บ่คันตัวไปลมแท้มันก็แข็งอยู่แต่เป็นรถแท้นะ
โอ้พัดลมมันน่ะมันหลายเส้น
แข็งแต่มันเป็น
ตัวหนาๆสองเซนน่ะ
มันเป็นปูนน่ะนะอ๋อ
แพงได้น่ะนะ
เส้นปลายเด่นตัวข่อยเอามาใส่
ตัวเฮ็ดปลาล่มเหรอวะ
เออตะกี้น่ะสี่ร้อยแปดสิบ
แผ่นหนึ่งอะไร
อ่ามันขายมันเป็นคู่เป็นคู่
เออ
แพงตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นห้าเมตรบ่ตัวนั้น
ก็ยาวซ้ำกันเพราะมันหนาสิแหละมันก็มุมให้คักแน่
สำคัญสี่เมตรคือกัน
เออมันหลบอะไรในเหลี่ยมกันเนาะ
เออ
มันพันมันพันน้อยลงอีไดมัดหนึ่งมันพันบ่ฮอดห้าแผ่นบัดนี้
สองแผ่นนี่
นะตะกี้มีแต่สองนั่นแหละสี่
คุมื้อนี่สี่แผ่นคุมื้อนี่ มันก็ลดงบประมาณลงมันก็ราคาก็แพงขึ้นแผ่นก็ได้น้อยลง
เวลามันเป็นเวียกเฉพาะ ปลาล้มแล้วตัวน่ะ
แม่นเฉพาะเป็นล้มเลยตัวนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดมาอยู่ตัวนี้มันเฉพาะพาแต่ว่าเราเอามาใส่ซื่ออันนี้น่ะ
มันแผ่นสี่ร้อยแปดสิบ
เออเฉพาะขา
ตัวเป็นเป็นขา
เออเอาเราเอามาใส่ให้มันงาม
มันพัดลมโดยเฉพาะแล้ว
แล้วก็เป็นลมเลยนะ เพราะว่านักนะย่อนักตัวนั้นฮะ
โอ้มันสองเซน
นักความไม่แป้นได้
โอ้กว่าแล้ว
<laughs> นักความไม่แป้นตัวนั้นน่ะ คืออันใส่เป็นลมแล้วสิมุงเลยบ่นี่น่ะ
กินข้าวกันแล้ว
เอากินข้าวก่อน
โอ้
โอ้ยครับสิบเอ็ดโมง
<laughs>
โอ้
ก็ได้เห็นตัวนี้แล้วมัน
มุงมังกรอยากแผ่นให้เอฟ
เอ
ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
อ
เพิ่นอยากเบิ่งได้นี่
โอ้นะ
มันบอกเงินเท่าไทยจากเมื่ออาเป็นดำนานะ
อยากกินข้าวคือกัน
พอแล้วจะใส่ละลายมันจะหนอดนี่ใส่นี่ก็พอแหละ
พอแล้วมันบ่รุดดอก
เออป้าโตนี่ก็
แน่เป็นถนนแล้วเนาะ
อ้าวขบวนมันจอดนี่ได้ได้แผ่นนั่นแหละ
จอดก็ใส่เลี้ยนนี่ก็ดูนี่สองลูกนี่ก็พอแล้ว
พอเลย อันนี้มันใส่มาแต่ก่อนมันถอนบ่เป็น
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมุงมุงให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนโซนทางหน้า ว่าสิออกมางามส่ำใด เอ้าพี่น้องกำลังจากที่ใส่แป้นลมเสร็จก็สิเอา
มันหาม
อ่า แผ่นโลซิ่งขึ้นได้ได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งโมงก่อนโอ้ยห้ากับสี่โมงสี่สิบหกสร้างเพิ่นก็สิอยากเข้าไว้แท้ <laughs> สิบโมงสี่สิบหกหนึ่ง สองโมงก็พอได้กินข้าว
ขึ้นแน่นอนนะ
คิ้วเนาะพี่น้องเพิ่นเอาคิ้วมาป้าไว้ก่อน
พอดีแล้วเจ้าหน้าเจ้าไทยพอดีว่าผู้อื่นมันมาบ่ทันก็ยังน้อยก็ทันทั้งหน้านี่ก็ด
<laughs> โอ้คนอื่นมาเพิ่นแบบว่าอัปเดตตอนแรกเลยเอออันนี้บ่แอนอัปเดตให้เบิ่งทุกสถานการณ์นับแต่
ี เจ้า ขั้นขั้นตอนแล้วมันเจ้าเก็บ
ยิงสกรูดอกแรก นะ
ว่าแต่ละขั้นตอนแล้วมันเจ้าเก็บตัวนั้นแหละ
แม่นคอยเก็บเบิด
ตัวนั้นเลยเขารวม
งานจะจิ้นให้เพิ่น
โอ
อธิบายอยู่หน่อย้เออ
ไปฮุบเขากระสอบตัวนั้นเนาะ
แม่นแม่น ถ้าแม่นไปเก็บเห็ดปวกก็ค่อยก็ค่อยเล็มไปตัวที่เขาเอาแล้ว เขาจะมาพ่อตอนนึงยังบ่ทันเอาแบบเปื้อบเลยนะ
โอ้ พอเราตัวนั้นละมาแล้วเขาใส่กระตาแล้วแล้วไม่จะหาบ
เต็มกระตาเลยแม่น เพราะว่าอีกหนึ่งกับเฉพาะค่านะมาแล้วเอาอีกมาเลยเลยนะ
ไปหาบหาบแล้วหมูแต่งคอนนั่นแหละเนาะ
แม่นแม่น
ดอกหันดอกหันไล่ ได้ดอกสี่สิบ
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิมุงเนาะพี่น้องเนาะ
สองลบ
เว้าสิละลายเนี่ยจักหน่อยเว้า
สาม
ตัง
สาม
ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็ประมาณนี่แหละเนาะทางสร้างเพิ่นก็ว่าอยากเข้าแล้วเพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นมาน่ะเพิ่นลงแต่เช้าเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ฮอด สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยหยุดก่อนอีกอย่างก็เฮือนเพิ่นก็ทางน้ำสร้างเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็เลยอยากมาเบิ่งทางน้ำสร้างนี่หรือว่าน้ำบาดาลนั่นแหละก็เลยโจะไว้ซำนี้ก็มีแต่ว่ามื้อแลงพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อแลงนี่ก็น่าจะเสร็จสิ้นทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องมุ้งนี่แหละยังแต่ อ่าเข้าบานประตูเนาะพี่น้องที่บ่แล้วนั่นแหละอ่าก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะงามลิขิไลพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเด้อถือว่าสำหรับบ่แอนบ่แอนคิดว่าโอ้คักแล้วเด้อพี่น้องเข้ากับจังหวะแล้วนี่โอ้งามงามงามคักหลายอืมหลังจากนี้ก็มีแต่ว่าอ่า จะทำการซื้อ ท่อห้องน้ำมาให้เพิ่นก็บ่ว่าจะเอาจักท่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสิเอาหกบ่หรือว่าสิเอาสี่ท่อเนาะพี่น้องนี่เด้เพิ่นทางน้ำก็คักหลายสร้างรุ่นนี้ นี่เพิ่นใส่อันนี้แบบว่า สมมุติว่าคนบ่อยู่นี่ก็คนป้อนหินลงบ่ได้เลยได้เพิ่นเอาอันนี้ใส่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าคัก แบบว่าบ่ยากใส่ค้อนเนาะถ้ามีลักก็มีแต่ลักมาใส่ในนี่แล้วก็ยวกเลยถือว่าคัก แบบนี้เนาะพี่น้องแน่นบ่แม่นก็เห็นช่างนี่เป็นช่างแรกนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าก็ได้ประมาณนี้ก็จะหยุดคลิปไว้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวยามแลงๆจังอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องว่าอ่าสิไปฮอดไสส่ำใดส่ำใดหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆมีการเจริญเติบโต เออให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง อีก เนาะ อ้าวไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไป หลังจากที่แล้วสิออกมาเป็นจังไดตอนนี้ก็ หาก็ได้ครึ่งหนึงหั่นแหละนะพี่น้อง หาก็ได้ครึ่งเฮือนว่าง่ายๆซะ อ่ายังอีกข้างหน้า ถ้าว่าแล้วข้างหน้านี่ถือว่าแล้วป่านนี้เนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะพี่น้องบ่ไปจากเถื่อ เอฟ ซี สิว่าแหละ ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่